โอเคครับยินดีกับชัยชนะของ 3A ครับ ตบมือให้เลยครับโอ้โหแฟนๆนี่รอคอยการกลับมาของ 3A นานมากชกวันลุมพินีหนหนึ่งแล้วก็หายไปเลย ห่างกันกี่เดือน
1 ปี 3 เดือนครับ
1 ปี 3 เดือน ช่วงนี้ 3A ไปทำอะไร
ก็สอนมวยไปครับแล้วก็ พักร่างกายครับเพราะว่าผม บาดเจ็บ
อือหือ
ที่เคยบาดเจ็บเรื้อรังมาครับก็ มันไม่ดีขึ้นซ้อมไปซ้อมไปมันก็เจ็บไปครับผมก็เลยตัดสินใจพักก่อนดีกว่า
อืม
แล้วก็ไปสัมมนาออสเตรเลียแล้วก็อยู่กับครอบครัวครับ
ครับ ตอนนั้นในใจคิดว่าเอ้ยเรายังมีไฟในการชกอยู่ยังไม่เลิก
ก็ตอนนั้นก็คือหลังจากแพ้พระจันทร์ฉายไปผมก็ใจมันถอนนะเพราะว่ามันแพ้แบบ เราแบบ ตั้งความหวังไว้แล้วเราแพ้แบบ แพ้นกไปอย่างเงี้ย
อือหือ
ด้วยไฟนั้นผมก็อาการบาดเจ็บของผมด้วยซ้อมไม่เต็มที่ด้วยผมก็ ถอดใจครับ
อืม
แล้วก็คิดอยู่ว่า จะเอายังไงต่อ เรียกว่าเรามา พักผ่อนตั้งสติ ว่าเราจะก้าวไปทางไหนต่อ
ครับ จน
แล้วพอเรา รักษาตัว อาการบาดเจ็บของเราดีขึ้น แล้วเราสอนมวยไปเรารู้สึกว่าใจเรายังได้
อืม
และร่างกายเรายังได้ ก็เลยได้ ติดต่อไปหาคุณชาตรีครับ
อืมช่วงที่ไปสอนมวยเนี่ยไปสอนมวยที่ไหนครับ
ออสเตรเลียครับผมไปสอนอยู่ที่ออสเตรเลียไปสอนสัมมนาครับไปสัมมนาแล้วก็ฮ่องกง
อ๋อก็
แล้วก็ส่วนมากผมก็อยู่ที่ภูเก็ตครับ
อืม
สอนมวย
อืมก็อยู่ที่ภูเก็ตนี่ล่าสุดใช่ไหมฮะแล้วก็สอนมวยไปด้วย
ครับผม
นะครับผมจนกระทั่งเช็คร่างกายตัวเองว่าเอ้ยร่างกายเรายังไหวอยู่โทรหาคุณชาตรีว่าพร้อมแล้ว
ครับ พร้อมครับ
นะฮะไฟนี้ซ้อมจริงๆของ 3A นะฮะในการกลับมากี่เดือน
ผมซ้อมตั้งแต่ผมได้ โทรหาคุณชาตรีบอกว่าผมพร้อมแล้วผมก็ซ้อมมาเลยประมาณ3 เดือนกว่าครับ
อืมนะกับคู่ชกคนนี้นะฮะเป็นไงบ้าง ได้มีการศึกษาเทปการชกเขาไหม
ผมดูเขาชกทุกไฟนะครับ ตั้งแต่ชกกับจอมโหด
อืม
พระจันทร์ฉายแล้วก็ครั้งสุดท้ายก็คือ รักชัย
อืม
ครับผมดูเขาทุกไฟผมคิดว่าถ้าผมกลับมาผมคงได้ต่อยกับคนนี้แน่นอน
อ่าฮะ
เพราะว่าเขาอยู่ในเวทเดียวกันผมก็ศึกษามาตลอด
อืมนะฮะดูเขาไหมคนนี้เป็นไงบ้างน่ากลัวไหม
ก็น่ากลัวครับเขาเป็นมวยดาวรุ่งที่ไวครับ สเต็ปก้าวขาเมื่อกี้ผมก็ยังจับทางเขายังไม่ออกเลยแรกๆครับ
นะ พอเวลาขึ้นเวทีวันนี้นี่หลายๆคนบอกว่าแข้งซ้ายของ 3A ต้องมาแน่นอนซ้ายไฟลามทุ่งต้องมาแต่วันนี้กลายมาเป็นว่าน็อกเขาด้วยหมัด มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ผมก็วางแผนมาครับว่าเขาจะเปิดการ์ดนิดนึงในจังหวะที่เขาจะเข้ามาต่อยผมเตรียมมาที่จะบวกหมัดกับศอก แล้วผมก็ทำได้ครับ
กดซ้ายเปรี้ยงไปได้นับ8คิดว่าจะลุกขึ้นมาไหม
ผมคิดว่าเขาไม่ลุกแล้วนะ เพราะว่าโดนเต็มๆเลยครับผมคิดว่าลุกไม่ได้
อ่าฮะ
เขาแข็งแรงมากครับ
แต่เขาก็ลุกขึ้นมาตอนนั้นดูเหมือนว่าเขายังตายังลอยยังงงๆอยู่
ใช่ครับ
ตอนนั้นรอซ้ำแล้ว
ครับ
แล้วก็ซ้ายอีกทีนึงก็เรียบร้อยเลย ไม่ลุกละ นะฮะก็ดีใจมากเท่าที่สังเกตดูการได้ชัยชนะครั้งนี้ของ 3A แล้วก็ที่สำคัญคือได้อีก 350,000 ด้วย เหนือความคาดหมายไหมฮะ
ครับก็เหนือความคาดหมายครับ
นะฮะ ว่าไปแล้วเนี่ยการกลับมาในไฟนี้มันอาจจะเร็วเกินไป แทบจะไม่ได้ดูดำดูดีอะไรเลยอะนะฮะหรือว่า มาวางแผนมาลักษณะแบบนี้
ผมวางแผนมาแบบนี้แล้ว
ต้องน็อก
ครับผมคิดว่า ไฟนี้ต้องมีน็อก แต่ไม่รู้ว่ายกไหนครับ
นะก็เท่ากับว่าตอนนี้ 3A กลับมาแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็พร้อมที่จะชกในวันลุมพินีต่อไปแน่นอน
ครับ
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนมวยบ้าง
ครับก็ฝากแฟนมวยที่เชียร์ผมนะครับ ทำได้แล้วครับผมพิสูจน์ว่า อายุผมยังเยอะแต่ผมยังจะมีไฟอยู่ครับ
อายุเท่าไหร่ถามนิน
ก็เดือนหน้าก็41ครับ
โอ้เดือนหน้า 41ตัวอายุเป็นเพียงตัวเลข
ครับ ครับผม
<laughs> ขอให้โชคดีครับ 3A ครับ
ครับผม
แล้วกับ คมเพชร